อายุก็มากขึ้นแล้ว ทำหน้าหงิกหน้างออยู่ได้
ไม่รู้
นี่ครับ
ดื้อไม่เคยเปลี่ยนเลยนะเทวัน
แก่คนเดียวไม่พอ
ลงได้แก่ครับ
พวกน้องก็ด้วย
มีพวกพ้องก็ต้องแก่ไปด้วย
เออ
แสดงว่าตึงไข่
อะไรขนาดนี้เนี่ยฮะ แก่อะไรขนาดนี้ โหพ่อคุณ
อีกคนก็แก่แบบสาวญี่ปุ่น นี่ครับ ถ้าปีหน้าเผลอๆน่าจะไข่พื้น นี่ครับ
ให้มึงตลกจังวะ ที่ตูดกู ไปไปนางให้เป็นที่เป็นทางเว้ย
อะไรกูออนเลย
เข้ามาเลยนะ โอ้โหมองเห็นไหมเนี่ย แต่ละคนนะ
หลุด มึงทำอะไร
มาเตะอะไรไม่ใช่ฟุตบอลนะ
ฮะ กูอยากกลับบ้านแล้ว โอ้ยเก็บเก็บ
เก็บรองเท้าให้ดีๆใครให้เอารองเท้าออกมาหน้าเวทีเนี่ย
เก็บ
เก็บ วางให้
ยาย กูว่าเอาออกเพราะว่า
ทำไมอะ
เดี๋ยวเขาจะคิดว่ากูเป็นพ่อพันธุ์วัวดิ
หูใหญ่
อย่าเลย
ตาใช้ครีมอะไรอะทำไมตัวขาวจังเลย
งอกมันแก่แล้ว
เฮ้ยผิวหงอก
เทวัน ทำไมไม่มานั่งข้างบนล่ะ นั่งข้างล่างไม่เมื่อยบ้างหรือไง
ตอนนี้ค่ะองค์หญิง นั่งคนเดียวไปนั่นแหละดีแล้ว อะไรแล้ว ตกใจหมด
เทวัน
มานั่งข้างล่างมาตลอดและอีกอย่างหนึ่งนะ ไม่ต้องกังวลไป เพราะในโลกนี้เนี่ยความลับนั้นมีอยู่แล้วสักวันหนึ่ง ลูกสุริยราชันจะต้องได้รู้ความจริง ว่าอะไรมันเป็นอะไร อย่ากังวลไปหน่อยเลยไม่ยากค่ะ ตามสบายเลยไม่ยากค่ะไม่ต้องห่วงคนอื่นด้วย
นี่อย่าพูดแบบนี้ได้ไหม แก่จนปูนนี้แล้ว ยังจะดื้อ อีกลดทิฐิลงหน่อยจะได้หรือเปล่า ฉันบอกให้ขึ้นมานั่งข้างบนไงเล่าถ้าลูกมาเห็นจะทำยังไง
ไปเถิดสุริยะข้า
เทวัน
เดี๋ยวพระองค์ท่าน
เข้าเฝ้า
ที่นี่ถึงเมืองหลวงแล้ว
ใช่
นี่ท้องพระโรงหลวงเหรอพี่ค่ะ
ถูกต้อง
พระองค์ท่าน
ไปดิ
คือที่เมืองหลวงพระองค์ท่านเนี่ยไม่มีนางสนมหรือว่าแม่มงแม่บ้านเลยเหรอ
ในเมืองหลวงนางสนมมีเป็นร้อยทำไมอ่ะ
มีเป็นร้อย
เยอะไปหมด
เรียกมาให้หมดเลยนะจะว่างให้หมดทุกคนเลย
บกพร่องตรงไหน
แค่เนี้ยความรับผิดชอบหายไปไหนหมด
อะไรอ่ะ
แค่กับข้าวเนี่ยนิดๆหน่อยๆเนี่ยเอามาถวายให้เจ้าที่ทำไมไม่เอาไปถวายให้เขาออกมาเล่ร่อนอย่างนี้ได้ไง
โอ้ย นี่เจ้าที่เหรอ ไหนวะ
เหมือนจะอดอยากมานานด้วย
เขาทำแล้วมั้งเขาอาจจะหิวมากไป แล้วออกมาเดินเล่นมั้ง
หม่อมฉันมีเรื่องจะกราบทูลพระองค์ท่าน
เรื่องอะไรอีกอะ
ไอ้ที่ทหารเนี่ยมันนินทาเสด็จพ่อเสด็จแม่พระองค์ท่าน ว่าสองพระองค์ท่านเนี่ยไม่ได้เป็นผัวเมียกันพี่อ่ะ
มันไม่เป็นความจริงแล้ว
ไม่เกี่ยว
เสือกจริงๆเลย
โหมันแล้ว
สุริยะข้า
ขึ้นมาไอ้แกขึ้นมา
ไอ้ละ
ไอ้แก
ไอ้แกพ่อกูเหี้ย
ไอ้แกไอ้แก
กูได้ยินเป็นแกเนี่ย
ดีมันจริงหรือเปล่า
กูไม่เรียกพ่อมึงตัวแกหรอกกูเรียกพ่อมึงตกโต
เทวัน
เหลือ ชอบจริงอย่างนั้น
ขึ้นข้างบนสิ
เราก็อยากรู้เหมือนกันที่เขาพูดเป็นความจริงหรือเปล่าถ้าอย่างนั้นเล่นเข้ามาสองพระองค์แล้วถามให้รู้เรื่องไปเลย
ได้พี่อ่ะ
ฝากนี่
ดื้อจริงๆเลย บอกให้ขึ้นมานั่งข้างบน
เสด็จพ่อเที่ยวกัน เสด็จแม่
ลงไปนั่นน่ะฉัน
นี่อะไรเนี่ย
เจริญสุข
นั่งผิดแล้ว
ฮะ
นั่งทับตะเข็บ
นั่งถูกแล้วใครเข้ามาหมุนเตียงแล้ว
ไม่ได้มีใครเขาหมดเตียงมึงตัวมึง
หันมาทางนี้
ผิดเหรอ
หันทับตะเข็บมา
พ่อดีพ่อ พ่อ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
พ่อดีพ่อ
ใครวะ
พ่อพ่อผมไงสุริยะข้างไงพ่อ
ใคร
ผมไง
ลูกใครอะ
ก็ลูกพ่อไงสุริยะข้างอ่ะ
ลูกพ่อ โอ้ยป๊อกลูกพ่อ
ใช่แล้ว
ไม่ใช่อะไอ้ข้า ปะเนี่ย
ใช่ใช่พ่อนี่ทำไมพ่อผอมขนาดนี้เนี่ย
โยโย่กับกู
ฮะ
แม่
แล้วแม่ไปไหนฮะ
เอาลูกไปนู่น
แล้วแม่ทำอะไรวะเนี่ย
เธอ
เอากินไก่เลยเฮ้ย
เฮ้ย ให้แม่มึงเป็นปอบปะเนี่ย
มึงไม่ได้ไปขโมยไก่แถววิทยาเนี่ย ว่าใช่แน่เลย
ใช่แม่ไหมเนี่ยพ่อ
มันร้องเลยเจ็บปวด
เนี่ย เล่นเรื่อยๆนะ
นี่พาแม่ไปไกลเลย
หนู ลูกมาลูก
ไหนคะ
ลูกมาลูกมา
แม่สวัสดีครับแม่ ใช่เหรอพ่อ
ใช่ใช่แม่ลูก แม่
แม่สวัสดีครับแม่ ครับผมพ่อผมสุริยะคาตไง
ลูกใครอ่ะ
สุริยะคาตลูกแม่ไง
สุริยะคาตลูกแม่ กูไม่มีลูก กูเป็นหมัน
มีไงครับแม่คลอดผมออกมาก่อนแล้วพ่อแม่เนี่ยเราไปทำหมัน
ไม่เป็นไรแต่จะเรียกแม่ว่าแม่ ก็จะรับเองว่าเป็นลูกแล้วกัน หรือว่าเป็นลูกนอกมดลูก
พูดยากนะมึง
วันนั้น กูเพ้อตดออกมาเป็นมึงลูก ไอ้หนูชื่ออะไรนะลูกนะ
สุริยะคาต
สุริยคาตไอ้หนูเอ้ยความจริงแล้วเองไม่ได้ชื่อสุริยคาตหรอกชื่อของเจ้ามีแค่พยางค์เดียวเท่านั้น
ชื่ออะไรแม่
ไอ้คาต
คาดอะไร
เจ้าเกิดมาทำบ้านไฟไหม้
ผมเกิดมาในทำบ้านไฟไหม้
บ้านไฟไหม้ แม่นอนอยู่คลอดเองมาแม่เกือบตาย แผ่นดินทรุด เรามายืนอยู่
โอ้
เองแม่ตั้งชื่อเองว่าไอ้คาดพี่หน่วย เจ้าเกิดมาทำทุกอย่างที่นานหมดลูก
คาดพี่หน่วย
ไอ้คาดพี่หน่วย
ทำทุกอย่างที่หน้า
ทำทุกอย่างที่น่าเลยชื่อว่า
ขาดพี่หน่วย ไอ้ขาดพี่หน่วย
มึงไปอำเภอไปเปลี่ยนชื่อใหม่ดีกว่ากูว่า
เปลี่ยนแล้วเป็นสุริยคาตแล้วไง
เป็นอะไรเป็นอะไร
ขาดเป็นหน่วยกูชอบอ่ะ
ไปเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรดี
พอได้แล้ว อะไรกันเนี่ยฮะ สุริยราชัน ไปยังไงมายังไงลูกฮะไม่ได้
ไอ้สุริยะ
ก่อนอื่นต้องขอ
มาหา
ถวายบังคมทั้งสองพระองค์ก่อน
เออวันนี้กลับมาเร็วจังเลยเหรอลูกสุริยราชัน
ก็หม่อมเรียนจบแล้ว ก็รีบกลับมาหาเสด็จพ่อกับเสด็จแม่ แทนที่จะ ยินดีกับกระหม่อมที่กลับมาวันนี้กลับมาถามว่าทำไมถึงกลับมาไว แต่ขอเดชะ เมื่อสักครู่นี้กระหม่อมสงสัย ทำไมเสด็จพ่อเทวัน ต้องลงมานั่งข้างล่างด้วยเนี่ยค่ะ
อ๋อ
คือ
มันมีอะไรหรือเปล่า
พ่อกับแม่เนี่ยเขาเล่
อะไรอ่ะ
นละครเนอะ
อ๋อใช่ลูก
ใช่ลูก
พ่อแม่เล่นละครลูก
เล่นละคร
เล่นละครตอนนี้เหรอ
เล่นละคร
ไม่มีอะไรทำ
ละครเรื่องอะไรแม่
จบไปแล้วกำลังดังเลยตอนนั้นเนี่ยเขารำลึกความหลังกันไง
เรื่องอะไรแ
เก่าเลยเรื่องเก่า
เรื่องไอ้นั่นน่ะ
อะไรล่ะ
ไอ้ไรหมอย
เฮ้ย
ลอยไหม
ลอยไหม แก่แล้วหลงหลงลืมพูดไป
มึง ออกเสียงชัดเลย
ไม่มีอะไรหรอกลูก
ไม่มีอะไรลูก
แม่แค่ เล่นละครกันเฉยๆนะลูก
ไม่มีได้ยังไงเสด็จแม่ เสด็จพ่อคือพระมหากษัตริย์ปกครองแผ่นดินแต่ลงมาเรื่องข้างล่างเหมือนพวกทหารทั่วไป จะไม่สงสัยได้ยังไงพี่ค่ะ
คิดมากไปหรือเปล่าสุริยราชัน
สุริยราชัน
คิดมากไปแล้วเหรอลูก
อย่าคิดมากเลยนะลูกนะไม่มีอะไรจริงๆลูก
ใช่ลูก
แต่ก็บอกว่ามี
ทำไมเหรอลูก
ถ้าก็บอกเดินทางเข้ามาเขตพระนคร ถ้าหากเขารับลือกันเขาบอกไว้ว่า เสด็จพ่อเทวัน กับเสด็จแม่สุนทินี ไม่ได้เป็นผัวเมียกันที่แท้จริงเป็นความจริงหรือเปล่าพี่ค่ะ
สุริยราชัน
เนี่ย ที่สองคนเลย
อะไรกันลูกสุริยราชัน ลูกไปได้ยินใครเขาพูดกัน นี่พ่อจะบอกนะลูก ลูกอย่าไปเก็บคำพูดคนอื่นเข้ามาคิดเลย ลูกเชื่อในสิ่งที่ลูกเห็นอยู่นี่ไงลูกแม่เจ้าสุนันทินีพ่อเทวันพ่อเนี่ยพ่อก็เป็นเมียแม่เจ้าอยู่นี่
อ้าว
หมดกันชัดเจน
พูดอะไรเนี่ยฮะ
ผิดแล้ว
เดี๋ยวลูกเข้าใจผิดหรอก
มา
คน
ยังไงกันเสด็จแม่
แก่แล้ว
ตอบเข้าไป
ฟังแม่นะลูกนะพ่อแก่แล้วเลอะเลือนนะลูก เจ้าก็เห็นอยู่นี่ว่าแม่เนี่ยเป็นผัวพ่อ
โอ้ผิดทั้งคู่เลยพ่อเป็นผัวแม่แม่เป็นเมียพ่อแล้ว
แล้วไง
แต่บางทียายก็ได้กับพ่อลูก ได้อะไรได้เข้าไปจัดเข้าจัดของในห้องเขา
ยังไง
แต่ก็ผมไม่เชื่อ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ก็ผมอยากจะพิสูจน์ ถ้าทั้งสองพระองค์ที่ก็บอกเชื่อ เสด็จพ่อเทวัน ต้องกอดเสด็จแม่ให้ลูกดูก่อน
ต้องกอดด้วยวะ
ถูกต้อง
กอดด้วยเหรอลูก
อ้าว เสด็จแม่เป็นผัวเมียกันกอดไม่ได้หรือเนี่ยค่ะ
นี่สุริยราชันพ่อกับแม่แก่มากแล้วนะลูกนะเกินที่จะมากอดกันนะลูก
แก่แค่ไหนก็กอดกันได้เสด็จแม่เป็นเรื่องธรรมดา เนี่ยเขายังกอดกันได้เลยเห็นไหม
ยังกอดกันได้เลย
กอดไม่ได้หรือว่าไม่ใช่ผัวเมียกัน
ใช่ลูก
ได้สิลูก
ใช่ก็กอดได้สิพี่ค่ะ
แค่กอดแค่นี้เองสุริยราชัน
ไม่มี
ทำไมพ่อจะทำให้ไม่ได้ใจเย็นๆสิลูกใจเย็น
พี่ค่ะ
เป็นผัวเมียกันต้องกอด
ๆกอดได้ไหมของเจ้า
ก็ได้
พ่อมึงกอดให้ลูกมาดูหน่อยสิล่ะ ลูกมันอยากเห็นเนี่ยมาดูสิ
จับกันต้องกอด
ของเจ้า
จะว่าทำไมล่ะ
ขอไม่ได้ค่ะ
มานั่งนี่นี่พ่อ
ไอ้ลูกชั่ว
ดูนะลูก
จะกอดนะลูก
ก็ผมรอดูอยู่
ครั้งเดียวนะลูกนะ
กอดแล้วนะลูกหนึ่งสองสาม
ลูกคงรำคาญครับ
เออ
หันไปมองพ่อจงหยุด
เชื่อแล้วใช่ไหมลูก
ยังไม่เชื่อไม่ยังไง แค่กอดกันเป็นเรื่องธรรมดาคนอื่นก็กอดกันได้ ขออีกอย่างเดียว
แค่กอด
ถ้าทำปุ๊บกระหม่อมเชื่อเลย
อะไรลูกทำอะไรบอกพ่อมา
เสด็จพ่อเทวะต้องหอมแก้มเสด็จแม่ให้ลูกดูก่อน
หอมแก้ม
ไปกันใหญ่แล้วลูกสุริยราชัน
หอมแก้ม
เอ้า เสด็จแม่
หอมแก้ม
หอมแก้มไม่ได้เป็นเรื่องธรรมดา
เป็นผัวเมียกันต้องหอมแก
น่า ลูกอยากเห็น้
ม
หอมแก้ม
ต้องหอม
เป็นอะไร
นี่นะหอมไม่ลงลูก
เสด็จพ่อทำได้หรือเปล่า
เนี่ย
เมีย
ทำได้ไหมลูก
ไอพ่อมึง
ไม่ได้ทำไปแล้ว
หอมสักทีสิล่ะ
หอม
ลูกเขาอยากเห็นเนี่ย
โยกก็อยากเห็นหอมโยกให้เจอ โยก
ดูนะลูก ถ้าพ่อทำแล้วต้องเชื่อเลยนะลูกนะสัญญา
กระหม่อมอยากเห็นทั้งสองพระองค์รักกันไหมคะ
อยากเห็น
หอมแก้มกันก่อน
เอาเลย
ครั้งเดียวนะลูก
ได้ไหมคะ
ปั๊บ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 
หอมไปกันใหญ่เลย
เอาเลย
หอมสิ
เสด็จพ่อทำอะไรอ่ะ
อ๋อเปล่าลูกก็เลงอยู่ลูก
ดูนะลูกนะดูตรงนี้เลยพ่อมึง
เอาเลยเอาเลย
รอนี่ตั้งหลายปีแล้วยังไม่ออกเลย
แล้วก็ออกหอมสักทีสิ
ใคร
ลูกคงรำคาญ
เฮ้ย เป็นพ่อมึงนะเฮ้ย
ไม่อยู่สุข โวเวกโวยวายนั่นแหละมึงอะ นั่งเฉยๆมั่งเนี่ย แม่ตัวมึงอะ
สวัสดีค่ะ
แม่มึงเรียบร้อยเชียว
สุริยราชัน
คุยกับแม่ดีๆ
เชื่อแล้วใช่ไหมลูก
กระหม่อมขออภัยด้วยกระหม่อมเชื่อตั้งนานแล้ว
ต่อไปอย่าเล่นแบบนี้นะลูกนะ
กระหม่อมเห็นทั้งสองพระองค์รักกันต่อหน้ากระหม่อมใช่บ้างกระหม่อมจากไปตั้งหลายปีก็คิดถึงทั้งสองพระองค์
ก็เข้าใจลูกสุริยราชันว่าแต่วันนี้ ลูกเรียนจบแล้วจะมาพักที่ตำหนักร้างหรือเปล่าพ่อแม่
กระหม่อมมาพักที่นี่แน่แต่กระหม่อมอยากจะขอทั้งสองพระองค์เนี่ยกระหม่อมอยากประพาสชนบทสัก7 วันเพื่อความสบายใจ เรียนมาเหนื่อยๆแล้วอยากจะพักผ่อนซะบ้างให้ลูกไปได้หรือเปล่าพี่ค่ะ
ได้สิลูกสุริยราชันลูกก็โตเป็นหนุ่มแล้วและอีกอย่างลูกก็เรียนจบแล้วด้วยจะไปพักผ่อนจะไปที่ไหนก็ตามสบายเลยนะลูกนะ
แต่กระหม่อมอยากขอสิ่งของสิ่งหนึ่งจากเสด็จพ่อได้หรือเปล่าพี่ค่ะ
ได้สิลูกสุริยราชันขอเพียงลูกเอ่ยปากขอพ่อ พ่อเทวันให้เจ้าได้หมดทุกอย่างเลยลูก
ขอพระทัยพี่ค่ะ
อยากได้อะไรลูก
กระหม่อมฉันอยากจะได้ ดาบป่าไพลีพ่ายพวกใจของเสด็จพ่อให้ลูกได้หรือเปล่าพี่ค่ะ
สุริยราชัน ทรัพย์สินเงินทอง สิ่งของสิ่งอื่นต้องมากมายมี ทำไมลูกไม่ขอ ลูกก็น่าจะรู้ ว่าดาบปราบภัยหลีพ่าย มีความหมายต่อพ่อเจ้าขนาดไหน แม่คิดไม่จำเป็น ขอสิ่งอื่นเถอะลูก
ขอได้โปรด ฟังเหตุผลลูกพูดก่อน ที่กระหม่อมทูลขอดาบปราบพลีพ่ายเล่มนี้ เพราะเป็นดาบที่เสด็จพ่อ ใช้ออกศึก ออกสงครามเมื่อครั้งอดีต ไม่ว่าสู้รบที่ไหน ก็มีชัยที่นั่น กระหม่อมเองเหลือเกิน ยามประพาสชนบทหากมีคนมาทำร้ายกระหม่อมฉัน กระหม่อมฉันมีดาบติดตัวไปด้วย จะได้ปลอดภัย ไม่มีใครมาฆ่าก้าวตายแน่นอน แต่ถ้าเสด็จแม่ เห็นว่าดาบเล่มนี้ สำคัญกว่าชีวิตของลูกก็ได้ กระหม่อมไม่เอาก็ได้เนี่ยครับ
สุริยราชาที่แม่พูด
สุรเต ใจเย็นๆก่อนนะ ไหนๆเธอก็ตัดสินใจมาทั้งชีวิตแล้ว นับตั้งแต่วันนี้ไป ฉันเทวัน จะขอเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรเองบ้าง เข้าข้างเธอสุรเต
เทวัน ฉันรู้นะ ว่าเธอรักลูก แต่เธอก็ควรจะรักลูกให้ถูกทาง เธอก็น่าจะรู้ดี ว่าดาบป่าไพลีพ่ายเล่มนี้ ถ้าไปตกอยู่ที่มือคนอื่น มันจะเกิดอะไรขึ้น ฉันเตือนเธอแล้ว
เข้าข้างเธอสุรเต
แต่ในเมื่อเธอไม่ฟังไม่เป็นไร ถ้าหากวันไหนที่เกิดเรื่องอะไรขึ้นมา อย่าหาว่าฉันสุนัขนีคนนี้ ไม่เตือนก็แล้วกัน
เสด็จแม่ เสด็จแม่ เสด็จพ่อ แค่ดาบแค่เล่มเดียวเท่านั้นเองลูกทูลขอแค่นี้ ทำไมเสด็จแม่ต้องโกรธลูกถึงขนาดนี้ด้วย
สุริยราชา แม่เจ้าเนี่ยเขาไม่ได้โกรธเจ้า แต่เป็นเพียงเพราะว่า ดาบปราบพลีพ่ายเล่มนี้ อยู่คู่กายพ่อ มาตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นแล้ว หากแม้ว่าดาบปราบพลีพ่าย ตกอยู่ในมือของลูก พ่ออยากจะขอให้เจ้า จงรักษามันไว้ให้ดี เท่ากับชีวิตของลูกเลยนะลูกนะสุริยราชา
เราสัญญาพี่ค่ะ
ไม่มีพ่อแม่คนไหนหรอกลูกที่จะไม่รักลูกตัวเอง พ่อให้เจ้าได้อยู่แล้ว
ขอพระทัยพี่ค่ะ
จงรับดาบปราบพลีพ่ายเล่มนี้ไปจากพ่อสุริยราชา
เสด็จแม่
จำไว้นะลูก
ขอพระทัยมาก
จงเก็บรักษามันไว้ให้ดี ดูแลตัวเองด้วย รีบไปและรีบกลับนะลูกนะสุริยราชา
ทูลลาพี่ค่ะ
สุรเท
ไอ้โหล
ด้วย
อะไรอ่ะ
ดาบมันเก่าแล้วนะ มันจะเสื่อมความศักดิ์สิทธิ์ไป
เก่าก็อยากได้
เดี๋ยวตาช่วยนะ
ทำอะไร
จะปกครองให้
เอาปลุกของใส่ดาบ
ปกครอง
ยังมีของอีกเราอ่ะ
ถือลูกถือ
ต้องถือด้วย
จิมมีปู อีกจะ กา คาถาเชิญ ฟังนะ หยีจังหยี
อะไรอ่ะ
คาถาหยีจังหยี
อ๋อกระถาเสกดาบเนี่ย
หยีจังหยี กิมหมี เก่าหยี
ไปเถอะพ่อคาถาดูมีจังไรจังเลย ไปเลยไป
จะปกครองให้
เป็นหัวเลย
รองเท้าสิพ่อ
อย่างนี้เราไม่ดีอย่างเขา โอ้ไม่ไหว
ไปไหนเนี่ย ทำไมไม่เข้าห้องอ้าวเฮ้ย ไม่เฮ้ย
เดียวแตกเลย
มันห้องน้ำข้างหลังมี อ้าว
แหม มีสลักแทงกระโปรงด้วย เดินดีๆเดี๋ยวเหยียบ
ไปซะเลยเนี่ย สุริยะค่ะ
พะยะค่ะ
เมื่อสักครู่สังเกตอยู่นะ กิริยาท่าทางทั้งสองพระองค์มันไม่แนบเนียนเลย หรือว่าคำที่เขาร่ำลือจะเป็นความจริง แล้วใครวะ ในเขมรนครจะไขปัญหา ให้ข้ารับรู้บ้าง
กระหม่อมฉันให้ความจริงได้พระเจ้าค่ะ
มาดิ อริสมัย
พระองค์ท่าน
เจริญสุข ไม่ได้ปราหน้าเสียตั้งนาน สบายดีใช่ไหม
กระหม่อมฉันสบายดีพระเจ้าค่ะ
เมื่อสักครู่ท่านบอกว่าท่านไม่รู้ สิ่งที่ข้าสงสัย ได้ยินหมดแล้วสินะ ก็จริงอยู่ เอามาแล้วพี่ที่สมัน เป็นทหารเก่าเสด็จพ่อ ตั้งแต่สมัยต้น จนปัจจุบันนี้ ท่านย่อมรู้ดี เหตุการณ์ในอดีตเป็นมาเช่นไรบ้าง ถ้าหากรู้ จงพูดแต่ความจริง ให้เราฟังทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วจำเอาไว้นะ ถ้าหากพูดความเท็จ เราจับได้ภายหลัง ท่านสองคนได้เดือดร้อนแน่
ขอเดชะพระองค์ท่าน สิ่งที่ท่านพี่เอามาและพี่กำลังจะพูดมา เป็นความจริงทั้งหมด หากไม่เป็นความจริงแล้วก็ กระหม่อมฉันอลิสมันถวายหัวให้เลยพี่หน่อย
ถ้ายืนยันขนาดนี้เอ้า มีอะไรเรียกพูดมาเถิดเราอยากทราบ
เกือบ20 ปีแล้วพระเจ้าค่ะ สมัยนั้น แผ่นดินรัตนชัยยา มีทหารสองขุนพลเอก นามว่าขุนทัพเทวันและเทวิน ซึ่งขุนทัพเทวันและเทวินนั้น มีดาบดีถึงสองดาบดาบพี่ดาบน้อง พระองค์ท่าน ประมุข แห่งพระรัตนชัยยา ได้ออกคำสั่งให้ขุนทัพเทวันและเทวิน ยกกองทัพเดินทางเข้าสู่เขมรัฐนคร ซึ่งในขณะนั้น กษัตริย์แห่งเขมรัฐที่คือเถลิงราชคือพระองค์ท่านอารยัน พระองค์ท่านอารยันออกต้านศึกในครั้งนั้น ตามได้รับความพ่ายแพ้กลับมา แต่พระองค์ท่าน ไม่ได้พ่ายแพ้ด้วยฝีมือเพลงดาบ พระองค์แพ้ ด้วยคำพูด คำดูถูกถากถาง ของไอ้แม่ทัพเทวัน พระองค์ท่านอารยันเลยทนไม่ได้ จึงใช้พระแสงเชือดคอตัวเองตายกลางสนามรบพระเจ้า
แล้วองค์อารยันเนี่ย เขาเป็นใคร
องค์อารยัน แท้ที่จริงแล้ว พระองค์ท่าน คือเสด็จพ่อพระองค์พระเจ้าค่ะ มีหนำซ้ำ เมื่อมันฆ่าเสด็จพ่อพระองค์ท่านตาย มันได้ยกกองทัพเดินทางเข้าสู่ตำหนักชั้นใน เพื่อหาเสด็จแม่ของพระองค์คือองค์หญิงสุรทินี
เสด็จพ่อ
มันข่มขืนเสด็จแม่พระองค์ มันขืนใจองค์หญิงสุรทินี ด้วยขณะที่ตั้งพระครรภ์พระองค์ท่านอยู่ ด้วยสาเหตุนี้แหละพระเจ้าค่ะ
เสด็จ
ที่องค์หญิงสุรทินีร้องไห้ ก็เพราะว่าขุนทัพเทวันเป็นต้นเหตุคนเดียวพระเจ้าค่ะ
เทวัน มึงหลอกกู สุริยะฆาต ยกกองทัพตัดหัวพวกชั่วให้หมด
พระองค์ไป
จะไปฆ่าไอ้เทวันไอ้เทวินจักรพรรดิไตรภพ
เป็นไปไม่ได้ หากพระองค์มีดาบดีติดตัว แล้วว่ามาภัยรีพา ก็ไม่มีใคร ที่จะสามารถสังหารไอ้แม่ทัพเทวันได้ทั้งนั้นเลยพระเจ้าค่ะ
ดาบป่าไพลีพ่าย ใช่เรื่องนี้หรือเปล่า
อ๋อ โอ้โห คอยท่า ถ้าพระองค์มีดาบดีติดตัวอยู่ จะช้าอยู่ใดทำไม รีบกำจัดจักรพรรดิไตรภพเป็นศพแรก
ขอบใจมากมาดิ บุญคุณย่อมทดแทน มีแค้นต้องชำระ ศพแรก นั่นคือจักรพรรดิไตรภพ ศพที่สอง คือไอ้เทวิน ส่วนศพที่สาม เราย้อนกลับมาที่เขมรนคร ตัดหัวพ่อจอมปลอมเทวันด้วยมือของเราเอง จัดกองทัพเข้าสู่รัตนชัยยา เสด็จแม่ เสด็จพ่อ ไอ้เทวัน มึงหลอกกู
เรื่องจริง ที่ปรากฏ ก็คือบท บรรยาย กระหม่อมจะขอ อภิปราย ให้แก่นายท่านนี้ พระองค์จงรีบกำดาบ น้ำบอกราให้รีบพาย แก้แค้นให้พ่อ ที่รอความตายรีบยกทัพไป เร็วรีบ
อามาตนี้ เขาบอกมันนามมาย่อหัวใจ ไอ้ไตภพ มหาภัยฆ่าพ่อกูตายเป็นผี พ่อของเรา อารยันเขาเป็นพ่อฉันจริงๆถูกไอ้ไตภพ มันฆ่าทิ้ง เป็นเรื่องจริงหรือดี คิดแล้วก็น่า ระอายปล่อยพ่อไปตาย กลางทัพ องค์อารยัน ต้องเจออียับเพราะถูกมันสับขยี้ มึงฆ่าพ่อ ก่อสงครามกูจะ ขอตามราวี
ผมไม่มีชัยชนะกลับมาแล้วพระเจ้าค่ะ
จะฆ่า